สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม สตาร์เกิล นะคะ เกมนี้ก็เป็นเกมจีบหนุ่มนะคะ แบบแต่งตัวเป็นจีบหนุ่มอะค่ะ นี่แล้วก็แบบมาดูนะคะว่าเราจะเลือกใครเป็นเดทนะคะ ก็ต้องเป็นคนนี้แน่นอนค่ะ กราฟดีไซเนอร์นะคะ ก็มาเดทกันที่บาร์นะคะ เย้ ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ เรียบร้อยบันทึกด้วย นี่หลักฐานพยานเรามีค่ะ เชิญไปที่บ้านด้วยค่ะสำหรับใครที่เล่นใหม่ๆนะคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ มาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ตรงนั้นแล้วก็เลือกแฟนหนุ่มตรงนี้ รับของขวัญตรงนี้นะคะ ใครที่อยากจะเป็นสาวปังมีเงินเยอะๆนะคะ ก็ต้องไปซื้อที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ก็ตรงนี้นะคะตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็แฟนหนุ่มเราก็โทรมาค่ะ โอเค บ๊ายบาย ค่ะ เกมนี้ก็อยากบอกเลยนะคะว่าสนุกฝุดๆไปเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย